ก็กราบสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวอะไรทุกทุกประเทศที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอ็ม ห่างหายหน้าตาจากกล้องไปหลายคลิปอยู่พี่น้อง บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ลงไปเว้าในกล้องเลยก็คือใช้แต่เสียง อันที่ว่าเหมือนกับ บ่าวเอ็ม เปลี่ยนวิธีการลงคลิปนำช่วงนี้ อยากลองเบิ่งหลายหลายแบบ หลายๆอย่างอยากลองเออลองทำคลิปแบบนี้เพราะว่าบ่าวเอ็มก็บ่มีเวลาบ่มีเวลาทำคลิปนะ คือเฮาทำงานแล้วเฮาก็บ่มีเวลาไปเลาะถ่ายหรือว่าอิหยังแล้วก็บ่มีคนจับกล้องให้มันก็เลยบ่สะดวกปานใด ถ้าคนที่ติดตามบ่าวเอ็มจริงๆนะ สิรู้ว่าบ่าวเอ็มทำคลิปแนวใดเนาะก็คือเฮาอาจสิไปรีวิวเรื่องนั้นเรื่องนี้หยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยกันคือนั่งอยู่หน้ากล้องแล้วก็คุยประมาณนี้ปกติก็ได้ก็เลยกลายเป็นคนบ่มีเวลา <coughs> ทำคลิปอยู่แล้วก็เลยเหมือนกับ มันเป็น จังได๋ล่ะอยากลองทำแบบ ที่คลิปสองคลิปเนี่ยลองทำเบิ่งนะทำแบบคลิปที่เป็นดราม่าคลิปที่เป็นในกระแสอย่างอยากลองลองทำเบิ่ง แต่ก็บ่แม่นว่าดอกรู้สึกแบบ ลงคลิปไปได้รู้สึกอยากอายอยากอาย ใช้คำว่า FC แล้วกัน FC นี่คือคนที่ ฮักในตัวตนของบ่าวเอ็มจริงๆบ่ว่าบ่าวเอ็มสิลงคลิปใดๆก็มีคน FC เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายอย่างเฮารู้สึกดีแฮงเป็นพลังบวกอีหลีเดะเพิ่นเข้ามาทักทายรู้สึกอยากอายอยากอายเพิ่นเวลาเราลงคลิปที่แบบ เหมือนกับคลิปที่เป็นกระแสคลิปที่เป็นเรื่องดราม่าอย่างเฮาก็คิดแบบ ทั้งๆที่เฮาแบบบ่เคยลงคลิปแบบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะเฮาลงคลิปส่วนมากก็ ส่วนมากก็ลงคลิปแบบ แนะนำนู่นนั่นนี่หรือว่ารีวิวนู่นนั่นนี่แบบธรรมดาฮักแพงกันนะบ่เฮามาลงคลิปนี้ก็รู้สึกแบบ อยากอายเพิ่นคันสิว่าเฮารู้สึก หลายแก่ใจได้ลงไปสองคลิปที่ที่ที่บ่าวเอ็มลงไปนี่แล้วก็ลงไปก็ใช้คำว่าแอดมินบ่บ่ได้ใช้คำว่าบ่าวเอ็มเลยบ่ได้เห็นหน้าเลย ด้วย อยากลองเปลี่ยนทำคลิปเบิ่งนะ เฮาบ่รู้สิทำคลิปหยังเนาะคือแบบ ด้วย หลายๆปัจจัย คันสิว่าก็ บางทีเราทำนู่นทำนี่ก็ มีทั้ง มีทั้งบวกทั้งลบพี่น้องบางทีคนเข้ามาก็อาจสิคนบ่ชอบเฮาก็เข้ามาแขวะเฮา ก็ได้กลับออกไปซี้นะแล้วก็บางคนก็ หลายๆคันถ้าเป็น FC จริงๆนะ FC แต่ก่อนก็บ่กล้าเว้านะอยากอายปาก FC นี่หาเว้าคลิปนี้ละ คือคนที่แบบเพิ่นฮักแพงเฮาจริงๆนะเพิ่นติดตามเฮาจริงๆก็เพิ่นก็คอยเข้ามา support เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาแนะนำนู่นนั่นนี่เนาะหวัดดีอย่างนู้นนี่ก็โอ้โฮรู้สึกมีพลังบวกแรง แล้วเวลาบ่าวเอ็มนะเวลาบ่าวเอ็มอยากลงอยากทำคลิปที่แบบบ่สนโลกเลยนะทำแบบอันนี้นะเฮาก็รู้สึกแบบละอายแก่ใจรู้สึกแบบเออเฮามาจุดนี้หรือว่าเฮามาถึงจุดที่แบบว่าต้องมาทำเพื่อปั้นกระแสเพื่อ บางทีก็บอกตรงเลยทำทำบ่ถูกเลยบ่ฮู้เลยแบบว่าแต่ว่าก็แบบลองทำเบิ่งแล้วก็แค่คิดแบบคือด้วยทำบ่มีเวลาแล้วก็บ่จักสิทำคลิปหยังตอนนี้บอกตรงเลย <laughs> บ่าวเอ็มเข้าไปเบิ่งคลิปเบ้าเบ้าอันโบโซล่าเนาะบ่าวเอ็มโคตรอิจฉาเราเลยอะเรามีคนคอยจับกล้องให้ไปถ่ายแบบสัพเพเหระถ่ายแบบทั่วไปถ่ายการใช้ชีวิตแต่ละวันนี่ป๊าข้อยเบิ่งแล้วนี่แบบบ่าวเอ็มเบิ่งนี่ก็รู้สึกแบบมีความสุขอะนะถ้าเราเฮ็ดได้แบบนั้นก็คงสิมีความสุขแล้วก็คนที่เข้ามาเบิ่งก็คือ FC จริงๆนะคนที่ติดตามนะถึงคนอาจสิเบิ่งบ่หลายแต่ว่าก็คือคนที่ฮักแพงกันจริงๆเข้ามาเบิ่งนะคอยให้กำลังใจกันคอย support กันคือมันมันมันมีพลังบวกมันมีกำลังใจอยากเฮ็ดคลิปเนาะแต่บางทีทำคลิปธรรมดาทั่วไปก็มีคนเข้ามาเบิ่งแล้วเข้ามา support เข้ามาให้กำลังใจเราก็คนก็อยากทำคลิปอ่าเห็นแล้วแล้วป้ารู้สึกแบบถ้าเราทำได้แบบนี้ก็ดีนะมีคนคอยจับกล้องให้แล้วก็เราถ่ายแบบทั่วๆไปในการใช้ชีวิตเรานี่นะมันก็คงสิดีเห็นแล้วแล้วอิจฉาเราเลยอะบ่าวโบ้บ่แม่นว่าดอกบ่าวเอ็มเห็นคนอื่นก็บางคนก็ทำคลิปมีคนเบิ่งยอดวิวหลายนะแต่ว่าแต่บ่าวเอ็มอิจฉาบ่าวโบ้ผู้เดียวคือเบิ่งเราทำคลิปแล้วเราคงสิแบบมีความสุขแบบเราเบิ่งแล้วเรายังมีความสุขคล้ายๆว่าทำด้วยสไตล์แบบบ้านๆธรรมดาที่แบบว่ามีหยังถ่ายถ่ายแบบชีวิตการเป็นอยู่ชีวิตทำนู่นทำนี่ก็ถ่ายนะแล้วก็มีคนที่เข้าไปเบิ่งคือกันก็มีแต่คนแบบฮักแพงกันเป็น FC จริงๆเข้ามาคอมเมนต์แบบในเชิงบวกในเชิงให้กำลังใจกันเข้ามาพูดคุยกันปกติเนาะก็มันดีนะแบบนั้นนะอันนี้น่ะบ่าวเอ็มทำคลิปที่ล่าสุดที่ทำแบบออกมาสองคลิปนี่คือทำนี่ก็บอกเลยว่าทำไปก็รู้สึกแบบแต่ก็บ่รู้สึกดีดอกทำแล้วก็รู้สึกแบบอยากอายคนที่เป็น FC บ่าวเอ็มจริงๆคนที่ติดตามบ่าวเอ็มจริงๆนะทำมาบางทีเราทำคลิปแบบนั้นน่ะเราอยากอายแล้วอายแก่ใจเลยนะทำแล้วบ่บ่สบายใจนะก็เลยมื้อนี้ก็เลยแบบบางทีก็อยากมาคุยอยากอยากมาคุยแบบพูดคุยกันแบบคล้ายๆว่า แลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็ อ่าพูดคุยในความรู้สึกของเราจริงๆนะ ว่าเป็นอันใด ความจริงมื้อนี้มันไร้สาระแฮงนะบ่าวเอ็มมาเอามาเว้านะแต่ว่า บางทีเราบ่เคยได้ออกมาเว้าแบบบางทีก็คือเรื่องส่วนตัวคือแบบ เป็นเรื่องที่ ที่แบบมันอยู่ในใจเราบ่เคยเว้านะ ประมาณนี้ ก็ อยากขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและคอย support คอย อ่าให้กำลังใจบ่าวเอ็มจริงๆเนาะ อ่าที่ติดตามกันมาตั้งตั้งแต่คลิปแรกจนจนมาจน ติดตามมาตลอดเนาะก็ อยากขอบคุณหลายๆเลยที่ คอย support กันบ่ได้ถิ่มกันเนาะบ่ว่าสิผ่าน เรื่องบางทีเจอเรื่องแย่ๆที่อาจจะเป็นดราม่งดราม่าเพิ่นก็ยังคอยเข้ามาเว้าเขาคอยเข้ามา support ให้เราตลอด ก็อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยจากใจเลยบ่แบบ บ่ได้แม่นเราออกมาเว้าเพื่อ เพื่อนู่นนั่นนี่แต่ว่าด้วยว่าเอ็มทำคลิปมาบ่เคย บ่เคย มาเว้าในในเรื่องที่แบบ เปิดใจคุยกันประมาณนี้เนาะเราคุยกันแบบ แบบญาติพี่น้องแบบหมู่เพื่อนแบบป้าลุงแบบพ่อแม่ดีกว่าแบบเนี้ย คุยกันแบบสบายแบบ บ่เคยคุยแบบนี้จักเทื่อก็เลยมื้อนี้ก็เลย บางทีเราทำคลิปไปก็ คลิปที่ดราม่าบ่าวเอ็มทำนี่โคตรแบบบ่แม่นเว้าดอก โคตรละอายคนที่เพิ่นที่ฮักแพงเราจริงๆนะ เราอยากอ่าเราแคร์คนที่ฮักแพงเราจริงๆคนที่แบบชอบในตัวตนเราจริงๆนะ คือเวลาเราเว้าหยัง คอยเข้ามาเตือนคอยเข้ามา support คอยเข้ามาแนะนำนู่นนั่นนี่คือคนที่เพิ่นฮักเราจริงๆยอมรับเด้อคนที่เข้ามาเตือนเราคอยเข้ามา support เราคอยเข้ามาแนะนำเอ้ยบ่าวเอ็มเว้านู่นเว้านี่ อ่าอย่าไปยุ่งเลยนู่นนั่นนี่อ่าหรือว่าเราพิมพ์นู่นที่พิมพ์นี่ผิดก็บ่าวเอ็มมันต้องเป็นชี้นะต้องพิมพ์แบบนี้นะอันนี้ป๊าดแต่บ่แม่นว่านะรู้สึกปลื้มรู้สึกแบบมันเป็นพลังบวกที่คนที่เขามาบอกเขามาเตือนเรานี่คือคนที่เพิ่นฮักเราจริงๆ เพิ่นแบบคอย support เราจริงๆเนาะก็อยากขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่ทิ่มบ่ปะ กัน ยังอยู่นำกันมา ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปจนจบครับ ประมาณนั้นล่ะพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ